เอ ไอ ทุกวันนี้มันช่วยเราคิด generate อะไรออกมาเต็มไปหมดเลยครับ ตกลงอะไรเชื่อได้อะไรเชื่อไม่ได้
ตัวมนุษย์เองเอาแง่ปัจเจกก่อนก็ได้ มนุษย์เนี่ยมันมันไม่ได้อยากจะสืบค้นความจริงขนาดนั้นน่ะ
อืม
สิ่งนี้ต่างหากที่น่ากลัว เราอาจจะไม่สนด้วยซ้ำว่ามันมีความจริงที่ซับซ้อนกว่านั้นหรือเปล่า
เอ ไอ เนี่ยมันถูก train ให้ทำในสิ่งที่คนชอบ ต่อให้คนเนี่ยรู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้อง เอ ไอ มันก็จะ get sense ตรงเนี้ยแล้วก็พยายามจะ deliver คำตอบที่มัน confirm เราแทนที่มันจะให้คำตอบที่ถูกต้องขึ้นมา
มันตั้งด้วยอะไรก็ได้จริงหรือเท็จก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยว เอ ไอ จะสามารถพาทุกคนไปเชื่อด้วยสิ่งที่เราตั้งเอาไว้ได้ที่
นี่เวลา เอ ไอ มันบอกอะไรเราเนี่ยเราต้องมานั่งคิดแบบนี้ทุกครั้ง
ที่อยาก
ในนิทรรศการ The World is My Classroom นิ้วกลมเคยกล่าวว่า โลกกว้างคือห้องเรียนที่ดีที่สุด
คือมันดึงเอาประสบการณ์ที่เรามีเกี่ยวกับพี่เอออกมา
สุดท้ายแล้วเนี่ยเรายังสนใจอยู่หรือเปล่าถ้าถ้าถ้าข้อมูลข่าวสารเหล่านี้มันท่วมทะลักไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เรายังสนใจแหล่งที่มาของมันอยู่ไหม
อืม
สำคัญไหมว่าใครพูด